โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า Nebula Fragment ครับอะไรได้บ้าง นี่ครับครับได้ของอย่างแรกนะครับ ดูไม่ค่อยมีประโยชน์เลยว่ะ ชื่อว่า Arc Amaryllis นะครับผม เฮ้ย 3,000 damage อยู่นะ ยิงทะลุด้วย มันไม่ได้ติดตามอะไรดิ เฉยๆอะ เฉยๆอะตอนนี้ไอเทมเวทที่ผมจะประทับใจก็คือไอเทมเวทที่นำวิถีครับ พูดง่ายๆนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่ายัง craft อะไรไม่ค่อยได้ครับ เอาง่ายๆนะ โอเคครับ ได้อีกไอเทมหนึ่งแล้วฮะ ก็คือไอเทมสมุดนี้นะครับ Tomb of Fate นะครับผม เดี๋ยวดู DPS นะครับ อ่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้วนะครับว่า DPS เก่าคืออะไร นั่นแหละครับ ก็คือมันทำให้ติด buff ไอ้ไฟอะไรนั่นแหละ แล้วก็ damage แรงมาก แม่เจ้า 8,000 oh my god แต่เราจะเชื่อ DPS อย่างเดียวไม่ได้ครับ มันต้องลองไปใช้จริงฮะ ก่อนที่เราจะไปทำลายทุกเสานะครับ มีอีกอันนึงที่เราสู้ได้ก็คือ Astrum Deus นะครับผม ซึ่งเกิดจากการไปฆ่ามอนใน biome นี้ 3 ตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดโอ้ยตรงนี้ก็กลายเป็นไอ้ biome นี้ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย ไอเทมนี้ก็ไม่เลวนะดอกไม้เนี่ย ไม่เลวทั้งนั้นเลยครับที่อยู่ใน hotbar ผมเนี่ยฮะ เนี่ยครับเหมือนต้องฆ่าเนี่ย นี่แหละต้องฆ่า 3 ตัวนะครับ Atlas ต้องฆ่า Atlas 3 ตัว แล้วเดี๋ยวบอสก็จะเกิดให้นะฮะ เนี่ยแต่ผมเดินมาขวาหน่อยมันก็กลายเป็น biome อื่นไปแล้วครับ โอเคครับ ตัวที่ 2 ตายไปแล้วครับผม The God of the Stars Drew near Draws near โทษที โทษทีอ่านผิดครับ อ่านผิด tense ขอโทษครับ เดี๋ยวผมปิดรูให้หมดเลยดีกว่า กลัว กลัวที่สุดคือเวลาสู้บอสแล้วเราตกรูครับ เป็นอะไรที่ epic moment มากนะถ้าเกิดขึ้น อุ๊ย อันนั้นคือ Atlas ตัวสุดท้ายครับ ก่อนที่ลูกน้องเราจะฆ่ามันนะฮะ อย่างน้อยเราขอวางก่อนนะครับผม โอเคครับ อู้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 กูกด B ก่อนเลยนะฮะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ ผมไม่ชอบที่เราจะตายแล้วครับ buff โหดอยู่พอตัวนะ พูดเลยนะครับ บินไวมากครับ อย่า โดนเขาอีกเน้นๆจังๆอะไรและอะไรตีกูโอ้ยมีไข่ที่พื้นด้วยมึงมีไข่ทำไมเนี่ยเอาเป็นว่า arena เท่านั้นไม่พอนะครับท่านผู้ชม แต่บอสมันไวมากอ่ะก็คือเราต้องมีสติในการ dodge นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีกลยุทธ์ชีสอะไรที่ผมชอบทำมาช่วยได้ เหมือนว่าฆ่าบอสนี้แล้วเหมือนเราจะขุดแร่ของ biome นี้ได้ด้วยครับก็ลองดูนะครับว่ามีประโยชน์กับชีวิตเรามากแค่ไหนแต่ว่าก็ถึงเวลาที่จะสู้อีกรอบแล้วมั้งครับเนี่ย ตายตัวที่2แล้วอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวแล้วเราก็จะวุ่นวายอยู่ข้างล่างนั่นใช่ไหมตายยัง ตายได้แล้ว ไม่รู้จะดอดยังไงเลยครับมืดก็มืดฮะ หรือว่าผมควรต้องเอาไอ้นี่มาด้วยวะ ไอ้พวกรูปปั้นนะครับ โอ้โหบอสแม่ง ทำหน้าที่กันเป็นทีมด้วยแบบ มึงเยอะเกินไปแล้วอะเอาจริงปะ เกินพี่เกินโอ้โหพี่ใครจ้างมาเนี่ยไอ้สัตว์ ใครจ้างพี่มาเนี่ยคนละเท่าไหร่เนี่ยผมให้มากกว่านั้น10 เท่า ถ้าพี่มาขนาดนี้แล้ว ดูดิโอ้โหนี่กูหนีมาอวกาศไม่ช่วยกูเลย เอากูมาทะเลแล้ว ตายกูตาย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  เชี่ยสู้ไงเนี่ยท่านผู้ชมผู้มีเกียรติครับผมรู้ว่าคุณตอบไม่ได้ในตอนนี้แต่แม่งสู้ยังไงวะชาว Epic Gamers ทุกท่านครับคุณจะไม่เชื่อแน่ๆว่าผมใช้เวลาหาของไปนานเท่าไหร่นะครับผมแค่ต้องการ Heat Ray เท่านั้นเองครับกูฆ่านานมากกว่าจะได้นะครับซึ่งก็ยัง craft ไม่ได้ครับยังต้องการ ไอ้นี่อยู่ฮะ ไม่ใช่ Corrupt Mimic ครับผมยังต้องการ Solar Fragment อยู่นะครับผมเราก็จะ ต้องไปสู้นะครับ ต้องเดินทางไปสู้มันอยู่ฝั่งนี้นั่นเองนะครับมาแล้วครับ Solar let's go boy โอ้กูเดินบนน้ำอย่างเท่ งั้นเฉยๆว่าอู้ตีแรงโคตรขอโทษที่สบประมาทเราน่าจะตายครับแถวนี้แหละฮะผมพูดเลย เคล็ดลับสำหรับการสู้ พิล่านี้ถ้าเผื่อยังมีคนไม่รู้อีกนะครับก็คือ อย่าบินนะครับผมเพราะถ้าบินแล้วไอ้ตัวหนอน มันจะมาไล่ฆ่าเราซึ่งตัวหนอนนี่โหดมากนะครับและ pirate มาทำไมครับ pirate แบบ เสลอที่สุดในโลกเลยฮะเราก็แค่เดินไปมาครับพยายามอย่าหาเรื่องใส่ตัวแล้วก็กดเมาส์ค้างไว้ให้ Laser Blade Typhoon มันจัดการเราเนี่ยครับไอ้หนอนเนี่ยครับตัวแสบครับตอนแรกแบบเล่นใหม่ๆก็คือแบบเอ้ยเฮียทำไมยิงไม่เข้าวะเป็นไร โอ้ อ๋อเมื่อกี้เห็นหนอนไหมครับหนอนแม่งจะมาฆ่ากูครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมครับแม่งไม่ใช่ธรรมดานะฮะพวกนี้ จนได้ เอ้าแต่มันก็โดนทำลายแล้วเหมือนกันนะครับ ผมก็แค่ต้องไปเก็บของ alright แล้ว pirate เนี่ย แบบว่า อ่ะ เวลาดีเหลือเกินนะครับ ไม่รู้ว่าเคยถ่ายสู้ pirate ไหมนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ของที่ จะมีใครอยากดูเลยนะครับผม ได้ solar fragment มา 17 อันพอที่จะ craft ไอ้แลสฮาแล้วหรือยัง โอเคครับพอแล้วนะครับผม เราก็แค่ โอ้ โอ้ pirate ขอร้อง อย่ายุ่งกับฉันเลย last har yes boy ฟึบเรียบร้อยครับ นี่แหละครับ ไอเทมที่จะช่วยเรา ฆ่านะฮะ ฆ่าใครครับ อู้ fancy epic โอ้ยมัน epic มาก พระเจ้า และนี่อะไรโมบี้ดิก ทำไมโมบี้ดิกตาย <laughs> What the fuck ไหนดัชแมนดัชแมนนักใช่ไหม หืมเข้าใจแล้วไอเทมนี้ดีไง ถ้าเรายิงตามแนวยาวนะครับผม ไอ้บอสบ้าเหล็กนั่นก็จะตายไวขึ้นมากนะฮะ ผมมาชอบลืมอยู่เรื่อยอยู่เรื่อย เวลาจะตายแล้วผมไม่ยอมเปลี่ยนเป็นหมวก heal ครับ ผมแบบชินกับการแบบลุยแล้วก็โง่ๆ ไม่ต้องคิดอะไรตลอดเลย จริง ๆ แล้วชีวิตก็จะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนหมวก ถ้าสละเวลาแม้แต่นิดเดียว เลิก panic แล้วเปลี่ยนหมวกซะ ส่วนโมบี้ดิกเนี่ย โอ้ยฉันเอาศพโมบี้ดิกมาตีเหรอ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้น <laughs> โอเคครับ เออ <laughs> เราก็ได้ครับแลสฮามาแล้ว และอะไรยิงฉัน oh my god ดีนะที่ไม่เป็น expert mode ผมพูดแค่นี้นะครับผมพูดแค่นี้ ตอนนี้ดีใจมากที่เราเป็นคน ไม่บุ่มบามนะครับ ไม่รีบร้อน ไม่ผลีผลามนะครับ <laughs> ไม่งั้นละกูโอ้โหหัวร้อนเยอะกว่านี้แน่นอนครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับมาที่ไอ arena ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยว เราอะไรวะ สู้เจ้าบอสตัวที่เราสู้มา สองรอบแล้วก็แพ้อยู่ดีนะครับผม ครั้งนี้หวังว่าด้วยไอเทมที่เปลี่ยนไปและหัวใจที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงก็ยังรักเธออยู่เหมือนเดิมเนี่ย จะทำให้เราสามารถฝ่าฟันคืนวันอันโหดร้ายนี้ไปได้กูนี่เจ้าสมบัติสำนวนเหลือเกิน <laughs> อันนี้นะฮะ ตรงนี้ก็คือมาสยามครับผม แล้วก็เลี้ยวไปนะครับ เปลี่ยนสถานีนะฮะ โอเค เราก็จะได้เดินต่อตรงนี้ยาวๆ ถ้าเกิดอะไรวุ่นวายขึ้นมานะครับ เขาบอกว่ามันจะช่วยเราได้ ถ้าทางมัน นั่นคืออะไรอ่ะ Space Paladin Excuse me Excuse me แกเป็นใคร โอ้ เดี๋ยวนี้มีหุ่นยนต์แล้วเหรอเนี่ย แล้วของอะไรเต็มตัวฉันเลยเพิ่งมาเปิดดู What in the goddamn artificial muscle โอ้ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ครับ <laughs> โอ้ยแต่มอนโหดนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลย พระเจ้า โอเค อะไรก็ตามครับอะไรก็ตาม เราก็มียาอยู่ในตัวนะครับผมมีอยู่ในpiggy bank พร้อมที่จะเอามากิน แล้วก็ที่เราต้องทำก็คือเรียก แต่ประเด็นคือตอนนี้ biome ตรงนี้แม่งมีแต่ไอเนี่ยครับ ทำไมมันต้องมาเกิดที่เดียวกันด้วยวะมันน่าจะ ไม่ได้จงใจอะครับ มันคนละมอส เนี่ยตอนนี้เกิดแต่ไอ้พวกเวนทั้งหลายพวกนี้เนี่ยอุ้ยนี่เตรียมบอสได้แล้วกด B เลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมมีเกียรติทุกท่าน frame rate กูเนี่ย เป็นเรื่องตลกอีกแล้วนะครับ frame rate is a joke ใช่ครับเคล็ดลับก็คือ arena กว้างๆครับ แล้วก็ความไวสำคัญมากถ้าเป็นไปได้ก็เอา sunflower มาวางนะครับอาจจะช่วยเหลือคุณได้มากกว่าเดิม ตอนนี้สถานการณ์ไม่สู้ดีอีกแล้วครับ ไข่แม่งมาอีกแล้ว ไม่ชอบไข่ กูตายอีกแล้วครับ แต่เรื่องมันไป23แล้วนะฮะ ไข่ ไข่ฆ่าพี่แน่เลยพี่พูด ไปแล้วครับเลือดมันเหลืออยู่ 12,000 นะครับ20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง เอาเป็นว่า ผมยังสู้บอสนี้ไม่สำเร็จนะครับตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วผมไม่สามารถไปได้ไกลมากกว่านี้แต่นั่นจะเป็น Terraria เบาๆก็ไม่เบาเท่าไหร่นะครับครั้งนี้ค่อนข้างหนักหนาอยู่พอตัว แต่ก็พอจะเป็นมีอะไรให้ดูในครั้งนี้นะครับครั้งหน้า wai4TH จะพยายามสู้อีกแล้วจะชนะหลังจากนั้นเราก็จะไปฆ่าอัลต้าอันสุดท้ายแล้วก็สู้มูลลอด นะครับผมไม่ใช่อัลต้าครับพิลล่าอันสุดท้ายเพราะนั้นสำหรับครั้งนี้ wai4TH ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูจนมาถึงจุดนี้นะครับรักษากายรักษาใจรักษาสุขภาพอย่าไปไหนที่เสี่ยงจะติดโรคนะครับผม ยังอยากอยู่ด้วยกันนานๆนะครับเจอกันเทปหน้าไม่รู้เทปไหนเราฝันดีมีฝันเปียก wai4TH ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ